ความเดิมตอนที่แล้ว เพื่อเป้าหมายการท้าทายยิมและเก็บเข็มกลัดให้ครบ ฮิบิกิจึงเดินทางผ่านถ้ำเชื่อมต่อ เพื่อที่จะไปยังฮิวาดะทาวน์ โปเกม่อนฮาร์ตโกลด์ตอนที่ เจ็ด ยาดงถูกคุกคาม การกลับมาของ ถนนหมายเลข สามสิบสาม ถนนหมายเลข สามสิบสาม ที่ตะวันตกไปฮิวาดะทาวน์
ในที่สุดก็ผ่านถ้ำนั่นมาได้ มันใหญ่กว่าที่ฉันคิดไว้เยอะมาก เหนื่อยสุดๆเลยกว่าจะสำรวจให้ทั่ว แล้วฉันก็เลยออกมาข้างนอก
ฉันเดินทางผ่านถ้ำมา แต่ฉันยังมีแรงเหลืออยู่ ว้าว แรงเหลือล้นยิ่งกว่าฉันอีก ยังไงก็เถอะ ฉันเป็นนักเดินทางไกล เพราะงั้นเลยไปภูเขาหรือถ้ำเป็นประจำ ไม่ค่อยคุ้นชินกับการเข้าเมืองสักเท่าไหร่ ฉันขอให้เธอเดินทางไปทุกเมืองแทนได้ไหม แบบว่าถ้าเราแลกเบอร์กัน เราก็จะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันด้วย ดีไหม ดีเลยลุง จะโทรหาตอนเจอเรื่องราวดีๆอบอุ่นหัวใจ โอเคนะ นักเดินทางไกลอย่างเราถนัดที่จะอยู่ในภูเขา ฮิวาดะทาว แกเป็นใครอ่ะ ไม่รู้จักพวกเราเหรอ พวกเราคือแก๊งร็อกเก็ต พวกแกล่มสลายไปแล้วดิ ให้พักหน่อยเหอะ พวกเราไม่ได้ล่มสลาย ที่จริงก็เคยรอบนึง แต่พวกเรากลับมาไล่ตามความทะเยอทะยานของท่านซาคากิอีกครั้งแล้ว ไม่ต้องคุยแล้ว หุบปากแล้วไปกิน เฮ้ย ทำไรอ่ะ ไม่มีอะไรทั้งนั้น ตอนนี้การลงไปข้างล่างมันไม่ปลอดภัย ฉันก็เลยมายืนเฝ้ากันไม่ให้คนเข้าไป ฉันเป็นคนดีมากเลยไม่ใช่เหรอ บ่อน้ำยาดง รู้จักกันในอีกชื่อว่าบ่อน้ำเรียกฝน คนในพื้นที่เชื่อกันว่ายาดงจะหาวเพื่อเรียกฝน บันทึกแสดงว่ามียาดงหาวเพื่อยุติความแห้งแล้งเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน บ่อน้ำยาดง เมื่อยาดงกระหายน้ำ ก็จะมาดื่มน้ำกันที่นี่ ฮิวาดะทาวน์ หมู่บ้านที่ผู้คนและโปเกมอนใช้ชีวิตร่วมกันกลมเกลียวอย่างเรียบง่าย พวกยาดงหายไปจากหมู่บ้าน ฉันได้ยินว่าหางของพวกมันถูกนำไปขายสักที่ ซูเปอร์บอลจะใช้จับโปเกมอนได้ดีกว่ามอนสเตอร์บอล แต่บอลของกันเทสึซังบางทีก็ดีกว่า จำนวนเข็มกลัดที่นายมีจะแสดงให้เห็นว่านายเป็นเทรนเนอร์ที่เก่งขนาดไหน ยิ่งมีเข็มกลัดเยอะ นายก็จะเห็นของในร้านเยอะตามไปด้วย เตาเผาถ่านไม้ เราจะให้คาโมเนกิของเราขนกิ่งไม้ไปเผาเพื่อเป็นถ่านไม้ ยาดงทั้งหมดหายไปจากหมู่บ้าน ผู้พิทักษ์ผืนป่าคงจะพิโรธต่อพวกเรา มันอาจจะเป็นลางร้าย เราควรอยู่แต่ในบ้าน ยาดงทั้งหมดหายไปไหนกันนะ พวกมันออกไปเล่นที่ไหนสักที่เหรอ
เธอมาหากันที่สื่อสร้างเพื่อสร้างมอนสเตอร์บอลเหรอ คนอื่นๆเขาก็ไปหาแกเหมือนกัน
ฮิวาดะทาวโปเกมอนยิม leader สึกุชิ สารานุกรมโปเกมอนแมลงเดินได้ ใส่ชุดเหมือนคนตรงบ่อน้ำยาดงเลย รู้เกี่ยวกับหางยาดงเปล่า ฉันได้ยินว่ามันอร่อยสุดๆไปเลย ไม่ดีใจหรอที่ฉันอุตส่าห์บอก ผ่านฮิวาดะทาวไปก็จะเจอป่าอูบาเมะ แต่ต้นไม้ผอมพวกนั้นทำให้เดินผ่านไปไม่ได้ โปเกมอนของคนทำฟืนสามารถตัดต้นไม้ได้ บ้านของกันเทสึ นอกจากผลโบคุริก็ไม่มีอะไรอีก ผู้สร้างมอนสเตอร์บอลจอมหัวรั้น คนที่โดนอัดตอนนั้นนี่ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ หมู่บ้านเรามีคนแข็งแรงชื่อกันเทสึซัง แกน่าจะเป็นคนที่จัดการเรื่องนี้ได้
เธอรู้จักขนมงคุริไหม ถ้าเธอแกะมาแล้วเอาแกนกลางออก จากนั้นก็ใส่ในเครื่องจักร แล้วเธอก็จะได้มอนสเตอร์บอล ก่อนหน้าที่มอนสเตอร์บอลในตอนนี้จะแพร่หลาย ทุกคนจะใช้ผลบงคุริในการจับโปเกมอน
โปเกมอนของเธอรู้จักท่าที่เขาเรียกว่าท่าลับหรือเปล่า เมื่อโปเกมอนหมดสภาพ แปลว่ามันไม่เหลือพลังพอที่จะ battle ต่อ แต่มันยังใช้ท่าลับนอกการ battle ได้อยู่ คอมของมาซากิจะเก็บโปเกมอนได้ สามสิบ ตัวต่อกล่อง ฮิวาดะทาวใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกับโปเกมอน ลุงเขาบอกว่ากันเทสึซังจะจัดการเรื่องนี้ได้สินะ
พวกยาดงหายไป พวกมันโดนคนไม่ดีจับไปเหรอคะ
กันเทสึซังใช่ไหมครับ หืม เธอเป็นใครกัน ผมชื่อฮิบิกิครับ มาจากวาคาบะทาว ฮิบิกิคุงสินะ อยากให้ฉันสร้างมอนสเตอร์บอลให้เหรอ ขอโทษด้วยนะ แต่เธอคงต้องรอก่อน เธอพอจะรู้จักแก๊งร็อกเก็ตไหมล่ะ อ่า ช่างเถอะ เดี๋ยวฉันก็อธิบายให้ฟังอยู่ดี แก๊งร็อกเก็ตเป็นกลุ่มคนชั่วร้าย ที่ใช้โปเกมอนในงานสกปรก พวกมันสมควรจะถูกยุบแยกย้ายไปเมื่อสามปีก่อน ยังไงก็ตาม ตอนนี้พวกมันอยู่ที่บ่อน้ำ ตัดหางของยาดงเอาไปขาย และฉันกำลังจะไปมอบบทเรียนให้พวกมันด้วยความเจ็บปวด รอก่อนนายยาดง ตาแก่กันเทสึคนนี้กำลังจะไปหาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวก่อนครับ กันเทสึซัง บ่อน้ำยาดง กันเทสึซัง เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้ย โอ้ย นี่ฮิบิกิคุง
ยามข้างบนมันหนีไปพอฉันตะโกนใส่มัน แต่ฉันก็ล่วงลงมาในบ่อน้ำนี่ หลังของฉันกระแทกอย่างแรงเลย ตอนนี้ก็เลยขยับตัวไม่ได้ โอ้ย โถ่ย นี่ถ้าฉันยังปึงปังนะ โปเกมอนของฉันลงโทษพวกมันแน่
อย่าเพิ่งขยับจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเอง
อ่า แบบนี้ช่วยไม่ได้ ฮิบิกิคุง แสดงให้พวกมันเห็นแทนฉันทีว่าเธอกล้าหาญขนาดไหน ฉันยืนเฝ้ายามอยู่ข้างบน แล้วก็มีตาแก่มาแหกปากใส่ ทำฉันสะดุ้งจนตกมาเลยเนี่ย งั้นฉันระเบิดความโกรธใส่นายแทนละกัน อ้า นี่มันไม่ใช่วันของฉัน
ฮัลโหล ฮิบิกิ นี่เราเอง โจ ตื่นอยู่เปล่า นายจำโคลาต้าโคตรเท่ของเราได้เปล่า โคลาต้าของเราน่ะต่างจากโคลาต้าทั่วไป เหมือนกับโคลาต้าของเราอยู่เปอร์เซ็นต์สูงสุดของหมู่โคลาต้า รู้เปล่าว่าเราพูดถึงอะไรอ่ะ พวกนายตัดหางยาดงใช่ไหม
ใช่แล้ว พวกเราตัดหางยาดงออกมาแล้วก็เอาไปขาย แก๊งร็อกเก็ตทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินอยู่แล้ว
หยุดตัดหางยาดงเดี๋ยวนี้นะ
อะไรนะ นายอยากให้พวกเราขัดคำสั่งโดยตรงของผู้บริหารแลสเหรอ ถ้านายอยากจะหยุดเรา นายก็ต้องเอาชนะพวกเราทั้งหมด แน่จริงก็เข้ามาเลย เจ้าเด็กสารเลว หางยาดงงอกใหม่เร็วมาก ยังไงมันก็เป็นคำสั่งจากแลนซัง ฉันกังวลเรื่องนั้นมากกว่า
นี่หยุดตัดหางยาดงนะ
ถ้าพวกเราฟังนาย แก๊งล็อกเก็ตคงล่มสลายแล้วล่ะ ก็แค่แข็งแกร่งเกินไป เราต้องการเงินแต่ต้องขายหางยาดงเลยเหรอ เป็นสมุนแก๊งล็อกเก็ตมันยากจังเลย หางยาดงถูกตัดออกไป มีจดหมายด้วย เป็นเด็กดีดูแลบ้านกับคุณปู่และยาดงนะ ด้วยรักจากพ่อ ยาดงที่หางถูกตัดออกไป นายสินะตัวต้นเรื่อง ดูซิว่าเราเจอกับอะไร ฉันมักจะถูกขนานนามว่าเป็นคนที่น่ากลัวและโหดร้ายที่สุดในแก๊งร็อกเก็ต ฉันเตือนเธอเลยว่าอย่ามายุ่งกับธุรกิจของพวกเรา ซูแบทฉันเลือกนาย ลุยเลยแมกมาราชิ แมกมาราชิกงล้อไฟ โดกัสฉันเลือกนาย ไม่สำคัญหรอกว่าพวกเราจะไปที่ไหน ยังไงมันก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับพวกเราอยู่ดี ก็แง่ดิแมกมาราชิใช้ท่าลูกไฟ โดกัสใช้ท่าม่านควัน ถามจริงคิดหรือว่าเธอจะมาที่นี่แล้วทำลายแผนของพวกเราได้ แมกมาราชิลูกไฟถึงไม่หลบก็ไม่โดน พุ่งชนเลย อีกทีนะลูกไฟ ยิงไปที่ไหนกัน ใช้ท่าม่านควัน พยายามเข้าแมกมาราชิลูกไฟ สำเร็จ เฮ้ยสำหรับเด็กแล้วเจ้าเด็กนี่เก่งแฮะ ไม่รู้เลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ได้ ฮึม จริงอยู่ว่าแก๊งร็อกเก็ตเคยล่มสลายเมื่อสามปีก่อน แต่พวกเรายังคงเคลื่อนไหวใต้ดิน อุปสรรคเล็กๆอย่างเธอไม่ใช่ปัญหาสำหรับภารกิจของพวกเรา ฉันแนะนำว่าเธอควรกลัวสิ่งที่กำลังจะตามมาให้มาก พวกนายเป็นอะไรหรือเปล่า ทำได้เยี่ยมมากฮิบิกิคุง แก๊งร็อกเก็ตล่าถอยไปแล้ว หลังของฉันก็ดีขึ้นเหมือนกัน เราออกไปจากที่นี่กันเถอะ ครับ ฮิบิกิคุง เธอจัดการราวกับเป็นฮีโร่ตัวจริงเลย อย่างที่ฉันเล่าไป แก๊งร็อกเก็ตล่มสลายด้วยฝีมือของเด็กหนุ่มที่ชื่อเรดเมื่อสามปีก่อน ตอนนี้พวกมันกลับมาแล้ว ฉันรู้สึกไม่ดีเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยังไงก็เถอะ คงจะเป็นเรื่องน่ายินดีมากหากฉันได้สร้างมอนสเตอร์บอลให้กับเทรนเนอร์อย่างเธอ ฮิบิกิคุง ตอนนี้ฉันมีอยู่เท่านี้ แต่ก็รับไว้เถอะ ขอบคุณครับ ผมเองก็มีผลโบกุริให้กันเทสึซังเหมือนกันครับ ดี ฉันจะเปลี่ยนมาเป็นมอนสเตอร์บอลให้ ผลบงกุริสีเหลืองมีกลิ่นหอมสดชื่น ใช้เวลาทำมอนสเตอร์บอลวันหนึ่งถึงเวลาค่อยกลับมานะ ครับ
จริงด้วย หนูเอาเบอร์คุณปู่ให้พี่ฮิบิกินะ
ได้ดิ
คุณปู่บอกเรื่องเกี่ยวกับผลมงคุริให้พี่ได้ ยาดมที่คุณพ่อให้หนูกลับมาแล้ว หางของมันก็งอกกลับมาด้วย
ทำงานอยู่ อย่ามากวนสิ <laughs> ขอโทษครับ โทษโทษโทษ <laughs> ฮิบิกิมาถึงฮิวาดะทาวน์แต่ก็พบกับความผิดปกติบางอย่าง แก๊งร็อกเก็ตที่เคยถูกเทรนเนอร์ชื่อเรดทำลายไปกลับมาอีกครั้ง พวกเขาจับยาดงในหมู่บ้านไปตัดหางเพื่อนำไปขายตามคำสั่งของแลนซ์หนึ่งในผู้บริหารของแก๊งร็อกเก็ต กันเทสึ ช่างทำมอนสเตอร์บอลของหมู่บ้านบุกไปช่วยเหล่ายาดง และเป็นฮิบิกิที่มาช่วย และเอาชนะแลนซ์ไปได้ ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามตอนต่อไปครับ